ครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับตัว Blockly Game นะครับ ในคราวนี้นะครับในคลิปนี้ก็จะมาถึงคลิปที่สามแล้วนะครับก็เป็นด่านที่สามนะครับที่มีชื่อว่านกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดกันนะครับว่าในด่านนกเนี่ยจะมี กิจกรรมหรือมีภารกิจอะไรให้เราทำกันบ้างนะครับก็เข้าไปที่ด่านนกได้เลยนะครับ กิจกรรมแรกนะครับเขาบอกว่า ให้มุ่งหน้านะครับเปลี่ยนทิศทางมุมส่วนหัวด้านบนเพื่อที่จะทำให้นกบินไปรับหนอนมาร่อน ลงบนรังนกของมันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนดูเลยนะครับ ก็บินเฉียงไปสัก ตรงนี้น่าจะสี่สิบห้าองศา ครับผมจบ ด่านที่หนึ่งแล้วนะครับก็ตกลงเพื่อจะไปด่านที่สองต่อนะครับ ครับมายังด่านที่สองกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า ในด่านที่สองเนี้ยมีคำแนะนำอะไรนะครับเขาก็จะบอกว่าในบล็อกนี้นะในบล็อกนี้ หัวเรื่องนะจะมีเงื่อนไขนะครับ ถ้ามีหนอนนะครับถ้ามีหนอน หรือไม่มีหนอนเนี่ย นะครับเราควรจะให้เกิดเหตุการณ์ยังไงขึ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูกันเลยนะครับ อ่ะก็เป็นถ้าไม่มีหนอนนะครับถ้าไม่มีหนอนให้มุ่งหน้าไปในทิศทาง ก็ตรงตรงมาหาหนอนนะครับก็น่าจะศูนย์องศานะครับ พอได้หนอนแล้วนะครับคือนอกเหนือจากนี้นะครับนอกเหนือจากนี้ ก็ให้มุ่งหน้าในทิศทางเก้าสิบองศาเพื่อไปยังรังนะครับ เก้าสิบองศานะครับเดี๋ยวลองเรียกใช้ program ดูนะครับ ครับก็จะมี เงื่อนไขนะครับมาให้ดูเป็นโค้ดนะครับเป็นโค้ดคำสั่ง แล้วเราก็ไปต่อยังด่านที่สามกันนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะมีมีผนังในแนวนี้มากั้นนะครับมีกำแพงหรือมีอุปสรรคนะครับมากั้น ก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือถ้าไม่มีหนอนนะครับให้ไปจับหนอนก่อนนะครับ ก็มุ่งหน้าลงไปที่ ไปหาหนอนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าน่าจะสักประมาณ สามร้อยองศาเนี่ยน่าจะเจอหนอนนะครับ แล้วก็เมื่อได้หนอนแล้วนะครับ ก็มุ่งหน้ากลับขึ้นมาที่ หกสิบองศานะครับน่าจะพอดี ชันหน่อยนิดนึงนะครับ เราก็จะได้ตามเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านที่สี่เลยนะครับ ทีนี้แนวคิดของด่านที่สี่นะครับ ก็จะมีเงื่อนไขมีบล็อกเพิ่มเข้ามานะครับมีเรื่องของตำแหน่ง นะครับตำแหน่งในแนวแกน x นะครับเพิ่มเข้ามานะครับ ว่า เราจะมีการระบุตำแหน่งเพื่อเป็นเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ลองลากไปใส่ดูก่อนนะครับ ถ้า x นะครับถ้า x ตรงนี้นะครับตรงนี้คือ x รังนี้อยู่ประมาณแปดสิบนะครับ ถ้า x น้อยกว่าแปดสิบในแนวแกน x นะครับถ้า x น้อยกว่าแปดสิบ ก็ให้ มุ่งหน้าในทิศทาง ศูนย์องศานะครับ ส่วน ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ให้มุ่งตรงลงมานะครับที่ทิศทางสองร้อยเจ็ดสิบองศานะครับเดี๋ยวลองเรียกใช้ program ดูนะครับ ก็สำเร็จนะครับก็ ไปยังด่านที่ห้าต่อกันเลยครับ ในด่านที่ห้าก็จะคล้ายๆกันกับด่านที่สี่นะครับ ก็จะคล้ายๆกันกับด่านที่สี่ แต่เขามีคำแนะนำเพิ่มว่าถ้าเราคลิกที่รูปฟันเฟืองนะครับ จะทำการเปลี่ยนแปลงบล็อก ถ้าหรือ if ได้นะครับพอดีคำแนะนำมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ตัวบล็อกถูกแปลเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ก็คือให้ลากบล็อกลักษณะเนี้ยครับมา มาต่อกับตัวบล็อกถ้านะครับ หรือก็เอานอกเหนือจากนี้มาได้เลยอย่างนี้นะครับ ถ้าได้แล้วก็เพื่อไม่ให้กีดขวางก็ปิดไปหรือเราจะลากไปวางที่ตำแหน่งอื่นก็ได้นะครับ แต่ก็จะรู้สึกว่ามันยังขวางอยู่นะครับปิดไปก็ได้นะครับ ก็ถ้านะครับ ถ้าทีนี้มาดูว่าถ้าอะไรดี นกบินตรงลงมา น่าจะเป็นแกน y นะครับ ถ้า y เนี่ย มากกว่า ยี่สิบ ครับ ถ้า y มากกว่า ยี่สิบ เพราะว่ารังอยู่ประมาณที่ ยี่สิบ นะครับ y ประมาณที่ ยี่สิบ ให้ทำอะไรนะครับ ก็ให้มุ่งหน้าในทิศทาง สองร้อยเจ็ดสิบ องศาเลยนะครับ แต่ทีนี้ถ้า y มันน้อยกว่า ยี่สิบ หรือเท่ากับ ยี่สิบ แล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนทิศทางของการมุ่งหน้านะครับ ก็นกก็จะเลี้ยวไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับ ก็ลองดูนะครับ ครับผม ก็ทำได้นะครับก็ ไปต่อกันที่ด่านที่หกเลยนะครับ ด่านที่หกเนี่ย จะยากขึ้นมานิดนึงนะครับ ในด่านนี้ต้องใช้ทั้งบล็อกของ else if และ else นะครับก็จะมีคำแนะนำมาครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าด่านที่หกเนี่ยเราจะแก้ปัญหาสถานการณ์นี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาลองทำกันดูนะครับ ถ้าไม่มีหนอนนะครับ ถ้าไม่มีหนอน ก็ให้ลองมุ่งหน้าในทิศทาง ไปหาหนอนนะครับ ได้สักประมาณ สามร้อยสี่สิบห้าเนี่ยเอียงมาด้านล่างนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาบอกว่า ต้องใช้บล็อกนะครับ ก็คลิกที่ฟันเฟืองครับคลิกที่ฟันเฟือง แล้วก็เอานอกเหนือจากนี้ท่านะครับ มาต่อมาท่านอกเหนือจากนี้ นะครับ เดี๋ยวขอย้ายหลบไปนิดนึงนะ ถ้านอกเหนือจากนี้ถ้า ถ้า y นะครับถ้า y ตอนนี้แกน y นะครับรังนกอยู่ที่แกน y ที่แปดสิบเพราะว่าถ้าเราใช้แกน x มันจะเจอกับอุปสรรคนะครับ ถ้า y นะครับ ถ้า y น้อยกว่า แปดสิบนะครับ ถ้า y น้อยกว่าแปดสิบ ให้ มุ่งหน้าที่เก้าสิบองศานะครับ พออย่างนี้แล้วพอไปถึงตรงนี้นะครับก็ต้องเลี้ยว ก็จะต้องมาเพิ่มบล็อกนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับ ก็ให้มุ่งหน้าที่ ทิศทางหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เดี๋ยวมาลองรันดูนะครับ มาจับหนอนได้นะครับ บินตรงขึ้นไปนะครับ ถึงแปดสิบเลี้ยวกลับมายังรังนะครับ ก็จะ ภารกิจก็จะสำเร็จนะครับเดี๋ยวไปต่อกันที่ด่านที่เจ็ดเลยครับ ต่อกันในด่านที่เจ็ด ก็จะมีอุปสรรคนะครับก็วางแผนกันดูนะครับว่าให้นกบินลงมาที่ แนวแกน y นะครับ ตอนนี้นกอยู่ที่แปดสิบถ้านกมากกว่าห้าสิบ ให้บินลงมานะครับ แล้วถ้าไม่มีหนอนให้ไปจับหนอนก่อนนะครับ จับหนอนได้แล้วก็กลับไปที่รังนะครับเดี๋ยวลอง มาทำกันดูนะครับตามที่วางแผนนะครับก็คือจะได้ y ถ้า y มากกว่าห้าสิบนะครับ เราก็จะให้มุ่งหน้า ในทิศทาง ที่ประมาณสักสองร้อยยี่สิบห้านะครับ พอลงมาเสร็จแล้ว นะครับพอลงมาเสร็จแล้ว ก็ต้องใช้เงื่อนไขเพิ่มนะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าไม่มีหนอนนะครับ ก็ให้ไปจับหนอนนะครับก็คือมุ่งหน้าไปที่ทิศทาง สัก สามร้อยสามสิบเพื่อจับหนอน จับหนอนเสร็จแล้วนะครับก็คือนอกเหนือจากนี้ ก็ให้ มุ่งหน้ากลับไปที่รังนะครับที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับมุ่งหน้ากลับไปที่รัง เดี๋ยวมาลองทดสอบดูนะครับ ครับผม ตรงนี้มุมอาจจะมี ผิดไปบ้างนะครับแต่ด้วย ตัวนกกับตัวหนอนมันใหญ่มันก็เลย ทำภารกิจสำเร็จตรงนี้ลองลองปรับมุมให้มันลองเปลี่ยนแปลงมุมจาก ตรงนี้ดูนะครับลองทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ด่านที่แปดเลยนะครับ ในด่านที่แปดนี่อุปสรรคก็จะเยอะขึ้นนะครับ ตรงนี้จะมีบล็อกเพิ่มเข้ามานะครับมีบล็อกและนะครับหรือ and นะครับจะเป็นจริงก็คือ ข้อมูลนำเข้าทั้งสองฝั่งเป็นจริงนะครับ นี้มาดูวางแผนก่อนนะครับวางแผนร่วมกันก็คือ เบื้องต้นนะครับเพื่อหลบอุปสรรคตรงนี้นะครับน่าจะอยู่ที่สัก y สามสิบ นะครับ เราก็บินมาสัก y สี่สิบ เลยนะครับ ก็คือมาที่ y สี่สิบ ถ้ายังไม่มีหนอนเนี่ยก็ บินมาถึง x แปดสิบ นะครับก็ลงมาจับหนอน พอจับหนอนได้แล้วก็ บินย้อนกลับไปนะครับสักประมาณ y หกสิบ นะครับแล้วก็ บินกลับไปที่รังนะครับเพราะว่า อุปสรรคมีอยู่สี่ตัวเลยนะครับเดี๋ยว มาลองทำกันดูนะครับ ก็ถ้านะครับ ถ้าอย่างที่บอกนะครับว่าถ้า y นะครับถ้า y ตรงนี้พยายามวางลงบล็อกให้ได้นะครับถ้า y นะครับ ถ้า y มากเอ้ยถ้า y น้อยกว่าสี่สิบนะครับถ้า y น้อยกว่าสี่สิบและ ยังไม่มีหนอนนะครับถ้า y น้อยกว่าสี่สิบและยังไม่มีหนอนก็คือให้มุ่งหน้าในทิศทาง เก้าสิบองศานะครับคือมุ่งตรงขึ้นไปก่อนนะครับมุ่งตรงขึ้นไปก่อน ทีนี้ พอมุ่งตรงขึ้นไปเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเพิ่มเพิ่มคำสั่งนะครับว่า ถ้านอกเหนือจากนี้นะครับมาเพิ่มคำสั่งใส่ตรงนี้ ว่าถ้านอกเหนือจากนี้ถ้า ก็ทำสำเนามาได้เลยนะครับ ทำสำเนามาเพราะว่า เงื่อนไขคล้ายๆกันเรามาเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น x นะครับถ้า x น้อยกว่าเท่าไหร่ครับหนอนน้อยกว่าแปดสิบและไม่มีหนอนนะครับ และไม่มีหนอนเนี่ย ให้ มุ่งหน้า ให้มุ่งหน้า ไปหาหนอนก่อนนะครับ ก็คือ คำสั่งแรกนะครับเราจะได้ขึ้นมาเนี่ยคำสั่งที่สองเราก็จะได้ มุ่งมาด้าน x เท่ากับ ถึงแปดสิบก่อนนะครับ x ถึงแปดสิบก่อนนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ ก็ดูเงื่อนไขอีกนะครับว่า ถ้ายังไม่ได้หนอนนะครับ ถ้ายังไม่ได้หนอนถ้ายังไม่มีหนอนนะครับ ก็ให้มุ่งหน้านะครับ มุ่งหน้าลงมาหาหนอนก่อนนะครับที่สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ มุ่งหน้าลงมาหาหนอนก่อน ก็มาดูเงื่อนไขนะครับทีนี้พอได้หนอนแล้วนะครับพอได้หนอนแล้วจะกลับขึ้นไปยังไงนะครับจะกลับขึ้นไปยังไง ก็จะต้องมีเงื่อนไขอีกนะครับมีเงื่อนไขอีกว่า บล็อกเริ่มเยอะนะครับ มีเงื่อนไขอีกว่า ถ้า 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 y นะครับถ้า y น้อยกว่าตรงนี้น่าจะสักตำแหน่งสักหกสิบนะครับ น่าจะสักหกสิบ ให้ มุ่งหน้าในทิศทางที่ย้อนกลับขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะสักหนึ่งร้อยยี่สิบได้นะครับหรือหนึ่งร้อยสามสิบห้าลองที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แล้ว นอกเหนือจากนี้นะครับ พอถึงหกสิบแล้วจะมุ่งหน้ากับ รังนะครับจะมุ่งหน้ากับรัง ลองใส่ไปที่สัก เหมือนมันเฉียงอยู่นิดนึงนะครับ เอาสัก จริงๆนะครับน่าจะสักยี่สิบองศานะครับ ใส่เองได้ไหม อ่ะใส่สักยี่สิบอ๋อสามสิบ อ่ะลองใส่สักยี่สิบองศาดูนะครับพอดีไม่มีในตัวเลือกนะครับต้องป้อนเอา ก็ลองเรียกใช้ program ดูนะครับ เดี๋ยวปิดตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ จริงตรงนี้น่าจะเพิ่มเป็นสักสามสิบองศาได้นะครับเหมือนเมื่อกี้ มีเลี้ยวจิตนิดนึงนะครับลองปรับแก้ดูนะครับ ก็ไปต่อยังด่านที่เก้าเลยนะครับ ในด่านที่เก้าก็จะ ต้องบินอ้อมไปรับหนอนก่อนนะครับเงื่อนไขก็จะเยอะเยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลองวางแผนกันก่อนนะครับ ในด่านที่เก้านะครับ อุปสรรคก็ขวางอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ก็ให้นกบินมานะครับ จากแกน x เนี่ยนะครับ หนอนอยู่ประมาณ x ที่ยี่สิบนะครับแล้วก็บินมาจับหนอนนะครับ พอจับหนอนได้แล้วนะครับ นกก็ต้องบินย้อนกลับขึ้นไปนะครับย้อนกลับขึ้นไปก่อน ที่สักหกสิบนะครับ แล้วก็บินกลับมาที่รังนะครับ เดี๋ยว มาลองต่อบล็อกกันดูนะครับว่า เริ่มยังไงนะครับ ก็เริ่มจากแกน x นะครับถ้า แกน x นะครับ เดี๋ยวต้องมีเงื่อนไขไม่มีหนอนด้วยนะครับ ถ้าแกน x นะครับมากกว่า ยี่สิบนะครับ ถ้า x มากกว่ายี่สิบและ ไม่มีหนอนนะครับ และไม่มีหนอน ก็ให้มุ่งหน้าย้อนกลับไปนะครับ ให้มุ่งหน้าย้อนกลับไปด้านซ้ายนะครับ ไปตามหน้านก คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทีนี้ทำยังไงต่อนะครับ ก็เดี๋ยวมาเพิ่มบล็อกนะครับ ว่านอกเหนือจากนี้นะครับ ถ้ายังไม่ได้หนอนนะครับถ้ายังไม่ได้หนอนนะครับ ก็ให้มุ่งหน้าลงด้านทิศใต้นะครับ ก็คือสองร้อยเจ็ดสิบ สังเกตนะครับตัวนี้มันจะไม่เป็นลูปนะครับมันก็จะทำตามเงื่อนไขลงมาเรื่อยๆไม่มีเงื่อนไขซ้อนกันนะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าสองร้อยเจ็ดสิบไม่มีหนอน ก็ลงมานะครับก็เพิ่มบล็อกครับนอกเหนือจากนี้ถ้า นอกเหนือจากนี้ถ้า นะครับ ตรงนี้เขาก็จะเตือนนะครับว่าด่านนี้ยากนะครับไปเกมอื่นก่อนไหมนะครับเดี๋ยวเราจะพยายามด่าน ผ่านด่านให้ได้ทุกข้อนะครับก็ยกเลิกไปนะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้า ถ้า x กับ y ตรงนี้น่าจะเป็นตำแหน่งที่ ถ้ามากกว่าสี่สิบถ้าน้อยกว่าสี่สิบนะครับถ้า เอาแกน y ก่อนนะครับ ถ้า y นะครับน้อยกว่า หกสิบนะครับ ถ้าแกน y น้อยกว่าหกสิบ บล็อก ไม่ต่อนะครับ ถ้าแกน y น้อยกว่าหกสิบนะครับและ ถ้าแกน x นะครับ ถ้าแกน x น้อยกว่าสี่สิบ นะครับจะให้นกทำยังไงนะครับ ตอนนี้มาจับนกเอ้ยมาจับหนอนโทษนะครับก็จะเป็นยี่สิบกับยี่สิบเราต้องการให้ y มุ่งขึ้นไปที่ สักประมาณหกสิบนะครับและแกน x เนี่ย อยู่สักประมาณสี่สิบเพื่อที่จะเลี้ยวมายังรังนะครับ เราทำยังไงนะครับ ลองให้นกบินไปนะครับลองให้นกบินไป นะครับจากตรงนี้ องศาน่าจะอยู่สัก ราวๆหกสิบองศาได้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน เจ็ดสิบห้าองศาจะชันไปไหม เดี๋ยวลองดูหกสิบก่อนนะครับ แล้วถ้านอกเหนือจากนี้ ถ้านอกเหนือจากนี้ก็ให้บินเฉียงลงมาทางนี้นะครับตัวนี้น่าจะง่ายหน่อย พื้นที่มันกว้างอยู่นะครับกลัวว่าตรงมุมตรงนี้จะไม่พ้นนะครับ ก็ให้มาสัก เอียงสัก ลงมาชันๆนิดนึงนะครับ สามร้อยสิบห้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลอง ทดสอบดูนะครับ อาจจะมีชนนะครับ อันแรกเนี่ยมันเป็นมุมฉากไม่ห่วงเท่าไหร่นะครับมันก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบอ่ะเพราะอันเนี้ยครับ นะเนี่ยมีชนนะก็แก้นะครับตรงนี้ มุ่งหน้าหกสิบองศาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ ลองสัก เจ็ดสิบห้าองศาดูนะครับเดี๋ยวเราลองเริ่มใหม่นะครับ ได้นะครับเจ็ดสิบห้าองศา ก็จะมีติดนิดนึงนะครับก็ลองเปลี่ยนองศาตรงเจ็ดสิบห้ากับ สามร้อยสิบห้าดูนะครับถ้าถ้าอยากให้ นกไม่ติดปีกตรงตรงอุปสรรคตรงนี้นะครับถ้าอยากให้ดู สวยงามนะครับก็ลองไปทดลองดูนะครับผม ไปยังด่านที่สิบด่านสุดท้ายกันเลยนะครับ โอ้ด่านที่สิบเนี่ยเป็นการบิน บินออกจากรังนะครับเป็นการบินออกจากรังแล้วก็ อ้อมกลับ ไปรับหนอนก่อนนะครับ จับหนอนเสร็จก็ค่อยกลับมาที่รังนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันยังไงเดี๋ยวมาลองดูนะครับ นี่ลองมาต่อบล็อกนะครับเหมือนที่ได้วางแผนกันไว้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับบินขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับ ก็น่าจะต้องมีการใช้เงื่อนไขครับ เริ่มจากแกน y ก่อนนะครับในแนวตั้ง ตรงนี้ระวังวางบล็อกนิดนึงนะครับโจทย์ข้อเมื่อกี้ก็มีผิดไปแล้ว ถ้า y นะครับถ้า y น้อยกว่า บินให้พ้นก็น่าจะสักแปดสิบนะครับ ถ้า y น้อยกว่าแปดสิบนะครับและนะครับและ x ควรจะต้องเช็คหนอนด้วยนะครับและ x นะครับก็เลยเอาและมามาซ้อนกันอีกอันหนึ่งนะครับ และ x น้อยกว่าห้าสิบนะครับและไม่มีหนอนนะครับ และไม่มีหนอน นะครับ ตรงนี้คือเงื่อนไขจะต้องเป็นจริง x น้อยกว่าห้าสิบและไม่มีหนอน พอตรงนี้ก็จะเป็นจริงแล้วนะครับแล้วก็ y น้อยกว่าแปดสิบก็เป็นจริงอีกนะก็จะ มุ่งหน้าไปที่ เท่าไหร่ครับ ดูนะฮะเก้าสิบองศาทิศเหนือนะครับ ก็จะบินขึ้นไปจนถึง y เท่ากับแปดสิบนะครับ แล้ว ทำยังไงต่อครับ ก็เงื่อนไขต่อครับ เพิ่มบล็อกครับ นอกเหนือจากนี้ถ้านะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้ามาเช็คหนอนครับทีนี้ คือ y นี่ได้ตำแหน่งที่ แปดสิบ แล้วนะครับ ในเงื่อนไขแรก ก็มาเช็ค x ครับ เหมือนเดิมนะครับ ในด่านหลังๆที่ยากๆ เราก็จะมีคำเตือนขึ้นมาอยู่ตลอดนะครับ ว่าด่านนี้ยาก ต้องการข้ามไปฝึกที่อื่นก่อนไหมนะครับ เรายกเลิกไปก่อนนะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้า x ถ้า x น้อยกว่า ห้าสิบ แล้วก็ ไม่มีหนอนนะครับ ไม่มีหนอน ครับผิดตัวไม่มีหนอน ทำอะไรนะครับ มุ่งหน้านะครับ บินตรงมาฝั่งนี้นะครับ มุ่งหน้าที่ ศูนย์องศานะครับ ดูสังเกต ทิศทางขององศานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าบินมาจนถึง x ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ น้อยกว่า แปดสิบ เพราะฉะนั้นบินมาจนถึง x แปดสิบ แล้วนะครับ มาจนถึง x แปดสิบ และ ยังไม่มีหนอนนะครับ ยังไม่มีหนอน สังเกตนะครับ มันจะถูกตัดเงื่อนไขไปเป็นทอดๆนะครับ ตัวนี้ตัด y บรรทัดนี้มาตัด y บรรทัดนี้มาตัด x นะครับ เหลือแต่เงื่อนไขที่ว่าไม่มีหนอน พอมาถึง x แปดสิบ นะครับ แล้วไม่มีหนอน เราก็ให้มุ่งหน้านะครับ ลงมายังด้านทิศใต้นะครับ คือ สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ถ้าเป็นมุมฉากมันจะคำนวณง่ายนะครับ แนะนำให้คำนวณมุม เป็นมุมฉากนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ ใช้มุมฉากนี่มันจะคำนวณง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ นอกเหนือจากนี้พอได้นกแล้วนะครับ พอได้นกแล้วเราจะทำยังไงนะครับ เช็คครับ เช็คว่า ถ้า y นะครับ ถ้า y พยายามวางบล็อกให้ดีนะครับ ถ้า y น้อยกว่า แปดสิบ นะครับ เพราะตอนนี้ y จะลงมาที่สักประมาณ ห้าสิบ แล้วนะครับ ถ้า y น้อยกว่า แปดสิบ และ x มากกว่า หกสิบ เพราะตอนนี้ x จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ นะครับ มากกว่า หกสิบ เราให้นกกลับครับ กลับขึ้นไปข้างบนนะครับ กลับขึ้นไปข้างบนนะครับ กลับไปที่ เก้าสิบ องศา กลับขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ หลังจากนั้น ขึ้นไปนะครับขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับขึ้นไปข้างบน ทีนี้ ถ้า x นะครับถ้า x พอ x ถึงหกสิบแล้วนะครับพอ x ถึงหกสิบ ถ้า x ถ้า x มากกว่าครับทีนี้ถ้า x มากกว่า x จะอยู่แถวๆนี้นะครับช่วงนี้ x จะอยู่แถวๆนี้เพราะว่าเงื่อนไขคือหกสิบ y แปดสิบ x จะอยู่แถวๆนี้ ถ้า x นะครับ มากกว่ายี่สิบครับ คือ อยู่เหนือรังขึ้นไปนะครับถ้า x มากกว่ายี่สิบ ให้บินมาด้านทิศตะวันตกนะครับคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนี่ยก่อนนะครับ ให้บินกลับมาทางนี้ก่อนให้บินกลับมาทางนี้ก่อน นะครับ พอ x เท่ากับยี่สิบแล้วนะครับ พอ x เท่ากับยี่สิบแล้ว ก็คือนอกเหนือจากนี้นะครับนอกเหนือจากนี้ ให้ มุ่งหน้าลงเลยนะครับมุ่งหน้าลง ครับก็จะได้ ตามที่เราวางแผนไว้นะครับมา บินกลับขึ้นไปนะครับมาทางนี้แล้วก็กลับลงมาเดี๋ยวลอง เรียกใช้ program ดูนะครับ อ่า เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับในด่านของนกนะครับในด่านของนก เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับเดี๋ยวตกลงก่อนนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับเราก็จะไปถึง ด่านเต่านะครับก็จะไปถึงด่านเต่านะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ